สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็มาอัปเดตเป็นคอกแม่เมษานะคะ เดี๋ยวให้น้องทานอาหารให้ดูนะคะ อาหารที่ใช้ก็จะเป็น โรเยนคานินนะคะ สูตร starter นะคะ ตัวนี้ใช้ได้เนาะ แล้วก็มินิป๊อปปี้ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง2ตัวเนาะ ก็อาหารก็จะแช่น้ำร้อนให้นิ่มนะคะ 5 นาทีเนาะ จะอืดอย่างนี้นะคะ กินอาหารเม็ดอย่างเดียวเลยนะคะเนาะ แค่นี้เลยนะคะ เนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาให้น้องทานนะคะ เนาะ ก็ นมไม่กินขนมหมาไม่กินนะคะ อายุ3เดือนขึ้นไปถึงจะทานอย่างอื่นได้เนาะ ตอนนี้ให้กินอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะคะเนาะ เพราะน้องเพิ่งปรับตัวนะ ลำไส้น้องเพิ่งปรับตัวนะคะเนาะ โอเค เดี๋ยวให้น้องทานให้ดูนะคะ เนาะเป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ ก็ทานมาหลายวันแล้วนะคะ นี่นะคะ โอเค ลุยนะคะ นี่เนาะ เลี้ยงง่ายค่ะ ลูกสปิตเนาะเนี่ยกิน2มื้อนะคะ ที่ฟาร์มเช้าเย็นนะคะเนาะ ก็เวลาก็ปรับได้นะคะ ตามสะดวกของแต่ละบ้านนะคะเนาะ ให้กินอย่างนี้เลยนะคะ ที่ฟาร์มก็ให้ใส่ถาดเนาะ เนี่ยค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ กินแค่นี้เองนะคะ คอกนี้จะเป็นลูกแม่เมษานะคะ ทางฟาร์มเรามีอีกหลายคอกเนาะ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะคะเนาะ ถูกใจคอกไหนก็ทักเพิ่มเติมละกันเนาะ เนี่ยกินใหญ่เลยนะคะเนาะ โอเค เด็กๆเลี้ยงง่ายนะคะ กินเก่งด้วยนะคะ แค่นี้เองเนาะ ถ้าอยากให้พวกอย่างอื่นเสริมนี่ขอเป็นอายุ3เดือนขึ้นไปนะคะเนาะ ตอนนี้ให้กินอาหารเม็ดอย่างเดียวนะคะ แช่น้ำร้อนให้นิ่มแค่นี้เลย โรเยนคานินนะ โอเค เดี๋ยวปล่อยน้องๆกินไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้อัปเดตให้ดูอีกทีเนาะ สำหรับคอกอื่นนะคะ